สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับการกลึงเกลียว M.30 ครับ เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
นี่แค่4 โมงก็บอก
อันดับแรกนะครับทำการจิ้มเส้นนะครับ มาร์กจุดไว้นะครับสำหรับการปอกผิวนะครับ เพื่อที่เราจะได้สม่ำเสมอทุกตัวนะครับ ทำการ taper ลบมุมครับ เพื่อไม่ให้เป็นการ กระแทกปลายมีดกลึงเกลียวของเรานะครับ
ไอ้คนกำลังได้ตา
ทำการตั้งรอบตั้งฟีดการปอกก่อนนะครับ เครื่องที่ผมใช้นี่นะครับ กลึงเกลียวกับ การปอกนะครับ จะใช้ฟีด และรอบคนละอย่างกันนะครับ
<laughs> ตัวสุดท้ายแล้วพี่ ตัวสุดท้ายแล้วไหม
ทำการปอกก่อนครับ อันดับแรกก็ปอกให้ได้ขนาด 29.8.9 ก็ได้ครับ M.30 ขนาดเพลาที่มาก็ขนาด 32 มิลครับ ก็มีบวกลบบ้างนิดหน่อยครับ ครับก็ทำการลับมีดกันครับ เมื่อใช้งานมาสักระยะหนึ่งมันก็จะสึกไปนะครับ มีดที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นมีดขาวแล้วก็มีดเล็บคาร์บายซะส่วนใหญ่นะครับ มีคนถามเข้ามาว่าทำไมผมไม่ใช้เม็ดมีดฟอร์มในการกลึงงานครับ ผมก็ใช้นะครับ มันก็จะมีเหล็กบางชนิดที่แข็งมาก หรือเป็นโลหะบางชนิดที่มันแข็งๆนะครับ ผมก็จะใช้เม็ดมีด นะครับ ซึ่งเม็ดมีดก็มีราคาที่ค่อนข้างสูงครับ ต่อจำนวนเม็ดครับ จะเอามากลึงงานเหล็กเราก็ต้องดูที่ความจำเป็นนะครับ ดูความเหมาะสมของเนื้องานนะครับ ที่เราจะทำการกลึงนะครับ ก็ด้านแรกเราก็เปิดรับ ด้านหน้าไปก่อนครับ นี่เป็นคมตัดนะครับ การลับมีดก็มีอยู่3มุมครับ นี่คือ มุมแรกนะครับ ก็3มุมนี้ก็จะมีมุมจิกหลบแล้วก็คายนะครับ ด้านหลังเป็นด้านหลบนะครับ เราก็รับเหมือนกับด้านหน้านะครับ ค่อยๆแตะไปเรื่อยๆครับ อย่ากดทีเดียวนะครับ เพราะมีดขาวเวลาไหม้แล้วมันจะคืองานไม่ดีครับ แล้วมันก็จะ ไม่ค่อยคมนะครับ ครับก็แตะไปเรื่อยๆครับ ใจเย็นๆนะครับในการลับมีดครับ ซึ่งความยากง่ายก็แตกต่างกันไปครับ มีดที่ผมใช้วันนี้เป็นมีดฟอร์มหัวเรือนะครับ ก็ คุ้มค่านะครับ มีดขาวแต่ละเล่มเราสามารถดัดแปลงเป็น มีดได้หลากหลายฟอร์มนะครับ หลากหลายหน้าด้วยกันนะครับ และมุมสุดท้ายเป็นมุมจิกนะครับ เราก็ แต่ง ปลายมีดนะครับ ให้มันมนสักหน่อยครับ เวลาที่จิกงานเวลามันกินงานครับ มันก็จะได้ไม่แตกตรงปลายนะครับ ก็จะได้ไม่เป็นเส้นแฉกนะครับ ครับก็มีแค่นี้ครับ การลับมีดก็ไม่ยากครับ ก็ได้แล้วครับนี่ครับ ทำการตั้งมีดครับให้ได้ระดับ center นะครับ ครับในการทำเกลียวนอก ในโรงงานของผมนี่นะครับเป็นเกลียวอุตสาหกรรมนะครับก็จะเป็น ส่วนมากจะเป็นเกลียว M นะครับเกลียวมิลนะครับ ก็มีด้วยกัน2อย่างนะครับที่ทำนะครับถ้าเกิด เกลียวไม่ยาวมากประมาณความยาวไม่เกิน150มิลลิเมตรนะครับพวกผมก็จะใช้การรีดหรือการไดเกลียวนะครับ ก็จะได้ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เกลียว M10 ไปจนถึง M30 เลยนะครับส่วนถ้าเกิดเกลียวที่ยาวมากๆนะครับอย่างในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะยาวด้วยกัน285มิลลิเมตรนะครับก็จะใช้การกลึงนะครับ นี่นะครับ มุม หลบหรือร่องมีดที่เราทำไว้นะครับเพื่อให้มันม้วนเศษขี้กลึงนะครับเศษขี้กลึงก็จะได้ไม่กระเด็นหรือวิ่งมาโดนตัวเรานะครับ เศษขี้กลึงพวกนี้ร้อนนะครับถ้าโดนเข้าไปก็ถึงกับพองเลยนะครับ ทั้งนี้และร้อนยังไม่พอนะครับ เศษขี้กลึงนี่นะครับมันคมด้วยนะครับถ้าเกิด โดนเรานะครับมันอาจจะบาดได้นะครับก็ต้องระวังครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่การกลึงเกลียวเขาจะ ห้ามกันนะครับก็คือห้ามใส่เสื้อแขนยาวนะครับซึ่งผมเมื่อก่อนผมก็ไม่ได้ใช้ ชุดฟอร์มที่เป็นเสื้อแขนยาวนะครับ ก็จะเป็นเสื้อแขนสั้นแต่เมื่อผมทำงานหลากหลายอย่างขึ้นนะครับมันก็อาจจะมีสะเก็ดไฟนะครับผมก็เลยต้องใช้เสื้อแขนยาวครับ ก็ในสังเกตได้ในคลิปครับผมจะควั่นแขนเสื้อขึ้นนะครับและเสื้อที่ไม่อนุญาตให้ใช้เลยนะครับก็จะเป็นพวกเสื้อยืดเนี่ยนะครับเสื้อยืดแขนยาวนะครับเพราะว่า เศษขี้กลึงมันจะเป็นเหมือนกับฟันเลื่อยนะครับพวกนี้มันดึงแขนเสื้อนะครับดึงแขนเสื้อดึงเสื้อเรานะครับถ้าเกาะเข้าไปแล้วมันอาจจะดึงม้วนเข้าไปกับชิ้นงานได้นะครับก็ต้องระวังครับการ กลึงงานที่มีเศษขี้กลึงยาวๆนะครับ ครับบางท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมไม่ใช้นาฬิกากลึงเกลียวนะครับ ก็เพราะว่า เฟืองนาฬิกากลึงเกลียวเครื่องของผมเขาถอดออกไปนะครับก็ถ้าจะเอามาใส่ก็ใส่ได้นะครับแล้วการกลึงเกลียวด้วยนาฬิกากลึงเกลียวนี่ก็ดีครับช่วยรักษาประกับกับสะพานเกลียวของเรานะครับไม่ให้สึกหรอเร็วขึ้นนะครับแต่ข้อเสียก็คือเราต้องถอยออกทั้งวันนะครับก็อาจจะทำให้เราเมื่อยแขนได้นะครับ
เก็บเครื่องเก็บเครื่อง
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอการกลึงเกลียวนอกในวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับ